สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ welcome to ช่องของยัยสองนะคะ วันนี้ยัยสองจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเล่นใน map ที่มีชื่อว่า Blind Shot ค่ะ นี่คือสังเวียนของการดวลปืนที่ไม่ได้วัดแค่ความแม่นปืน แต่ต้องวัดกันที่สติและการคาดเดา ในแต่ละรอบนะคะ เราจะมีเวลายิงเป็นช่วงๆ โดยที่มองไม่เห็นศัตรูเลย จนกว่าเวลาจะหมดนะคะ และตำแหน่งของศัตรูจะถูกเปิดเผยขึ้น ถ้ายิงโดนศัตรูศัตรูก็ตุย และเราไปรอบถัดไป แต่ถ้าพลาดโดนยิงสวนแน่นอน ก็ตกรอบทันทีค่ะ เราจะรอดถึงคนสุดท้ายได้ไหม ไปดูกันเลยค่ะ อะไรอ่ะ
คือแบบนี้คือแบบนี้มันจะเป็นแบบว่ามันจะเป็นหลับตายิงครับแบบว่าเราต้องแบบเดาอ่ะเราต้องคนอยู่จุดไหนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบเข้าใจไหม
แล้วคือฉันต้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
เป็นแบบหลับตายิงครับ
ฉันต้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ครับตอนนี้ก็คือมันยังไม่เปิดจุดอีก
อ๋อ
เจ็ดวิเปิดจุด
โอเค ฉันจะเล็งตรงนี้แหละ ถามอะไร
เปล่าครับ
Surprise, bitch.
เปล่า
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ตุ๋ยแกตั้งใจปะ ตุ๋ย สุดท้ายแกก็ตุ๋ย
อันนี้เป็นการซ้อมมันเป็นการซ้อมเซิร์ฟเซิร์ฟซ้อมซ้อมต่อไปเอาจริงต่อไปเอาจริงนะจ๊ะ
เออมาสิ
ต่อไปเอาจริง
ใช้โล่อีกแล้วเหรอ ไอ้ตุ๋ยใช้โล่อีกแล้วเหรอ ห้ามใช้โล่ดินะตุ๋ยนะจริงอ่ะ
รู้ได้ไงครับผมจะใช้ผมไม่เคยใช้ผมบริสุทธิ์ผุดพองไม่เคยใช้อยู่แล้วแน่นอนพูดจริงๆผมจะใช้ทำไมล่ะ
แน่ใจ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะวิฉันรอด ไม่มีใครยิงฉัน ไปจ้า ไปจ้า เทคนิคก็คือการขยับไปเรื่อยๆยังไงล่ะ โอเคทุกคน ฉันอันดับสี่ตอนนี้ ฉันจะขยับให้รู้ตัว ฉันจะไม่โดน ฉันจะไม่โดน เออนิ่งไว้ นิ่งไว้อึ๊บ เฮ้ย ฉันยังรอดอยู่
สวัสดีครับ
เลิศ มีใครตุยไหม
เนี่ยสองโกงป่ะครับน่ะ
โกงก็แย่แล้วค่ะ ฉันเก่งกว่าที่คุณคิดค่ะ โอเค ทุกคนอีกสิบสองวิมาดูสิ ฉันต้องแบบว่าสลับไปเรื่อยๆไงเธอเข้าใจใช่ไหม ขนาดน้าตุ๋ยใช้โลน้าตุ๋ยยังตายเลยค่ะอุ้ยฉันโดนปะวะ
เมื่อ
อุ้ยฉันรอด ดูไว้นะตุ๋ยของจริงเขาเป็นแบบนี้จ้ะดูเอาไว้
โอเคครับโอเคครับ
เออ
อยู่รอดถึงคนสุดท้ายแล้วกันนะครับ
นี่ฉันไม่ได้โกงเลยนะเนี่ยบอกไว้ก่อน แต่คุณนี่ได้ข่าวว่าโกงแต่ก็ยังตุยนี่มันเรื่องจริงไหมคะ
จ้า
เฮ้ยฉันรอด
ขยับขยับเข้ามาอีกข้างหน้าครับขยับมาอีก
ขยับได้ยังไงล่ะ อ๋อ มันต้องอยู่ในวงเหรอ
ไม่ครับไม่ไม่เกี่ยวอยู่ไหนก็ได้ในแพลตฟอร์มนั่นแหละ
อุ้ยกลัว กลัว อันนี้มันมีโอกาสโดนแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่หว่า โอ้ my god โอ้ my god ขอให้ไม่โดน อุ้ย ฉันโดนปะวะ
โดนไหมวะ
ทุ
เฮ้ย
ย เอายังไงล่ะเนี่ย ฉันโดนปะอุ้ย ฉันกลัวมากเลยอะแก โอเค นิ่งไว้ก่อน นิ่งไว้ก่อนอึ๊บ
โดนแน่โดนแน่
ว้า
โดนแน่
ย
เฮ้ย
เฮ้ย มีมันอ๋อมันตายก่อน
ต่อยครับมันให้ต่อยกัน
นะแล้วฉันทำยังไงอะ
กดเลขหนึ่งเลยต่อยเลย
Bitch
ยัยสองนักมวยเก่านี่หว่า
bitch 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 อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
ไปไว้อู้
ยัยสองนักมวยเก่านี่หว่าเฮ้ย
พี่เรด
สองบัญชาเมฆเว้ย เฮ้ย ยัยสองนักมวยเก่านี่หว่า
มวยแกสิฉันเล่นมันลุ้นฟุกมันจะขี้จะแตกเหมือนกันนะยาบอกก่อน
เป็นเคยเคยเคยเป็นทั้งทหารเคยเป็นทั้งนักมวยทำไมเป็นเยอะจังเลยครับเป็นทั้งสัตวแพทย์
ไม่เคยเป็นนักมวยแต่ว่าจังหวะไงรู้จังเราดูจังหวะแบบพอมัน
เหรอครับ
เราพอพอเรายกเข้าไปปุ๊บเราโยกหลบนิดนึงเราแบบปุ๊บมันมันมันตุยไม่ถึงเรา
ตานี้แหละครับพี่รอดแน่
ห้ามใช้โลดีใช้โลไปก็แพ้อยู่ดีใช้ได้ไหมอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้าตุ๋ยเราเล่นคนเดียวกันเลยนี่หว่า
ไม่ใช่ครับผมยิงลมครับ
ฮะฉันฉันยิงน้องคนคนหนึ่งโดนตายไปแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเอาไงดีเอาไงดีอีกสิบวิเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยนานาโดนเล็งจากฉันอยู่นะเนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่านาจะตายก่อนหรือเปล่า เฮ้ย
กูตาย
พี่ก๊อฟมาบังนะตุ๋ยพอดีเมื่อกี้นาทำไมนาถึงแบบว่าตายตลอดเลยงงมากเลยนะนี่สองไม่เคยเล่นเกมนี้ยังรอดต้องนานสองนาน
เดี๋ยวก็ตายครับ
เอ้ยปากไม่ สองหนึ่ง
ไอ้ตรงนี้แหละ เฮ้ย่
นี
เฮ้ยไปสอนกันได้ไงอ่ะ
ฉันจะโดนยิงปะวะถ้าซ้อนกันขนาดนี้นี่ หุย สามคนละฉันฉัน
รอดูยายสองชกมวยอยู่นะครับ
ยากนะเว้ยแกดีๆ
เรียบร้อยตาย
ทำไมตายอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ตายแล้วตายแล้วยายสองตายแล้ว
รู้ได้ไงอ่ะทำไมฉันตายอ่ะฮะ จะตายได้ยังไงแกไม่ดูซะแล้วว่าฉันโคตรโชคดีแค่ไหนฉันน่ะมันเป็นคนดวงดีไงตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ
จ้า
เอออันนี้ยากมากเลยอ่ะ
เอาดิเอาดิสามคนน่ะร้อย
ทำไมอ่ะมันคืออะไรเนี่ยทำไมนะตุ๋ยมันเป็นสีแดงขึ้นรอบตัวเลยแกทำอะไรฉันวะ
ไม่ได้ทำครับมันมีคนจ่าย Robux
จ่ายเพื่อ
ข้างในข้างในนั่นแหละใครสักคนหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยฉันโดนแรงฉันโดนแรง <laughs> ฉัน
เอาดินักมวยเก่าเอาดิเอาดิ
เขาเรียกว่าดวงจ้าอีหนูฮึบบิช ฮึบบิช อ้าว อืมอ้าวมาสิยะไปค่ะเอออุ้ย
เฮ้ย
ว้าวพระเจ้าตุยเย่ไม่รอดแล้วค่ะทุกคนเกมสุดในแปด
ยายสองมันชามิก
แกสีขาวทรายกาแล็กซี่น่ะ
ฮะ
ไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอฉันไม่เคยดูมวยยากมันมีใครบ้างล่ะ
โอเคครับ ตาต่อไปผมไม่ตุยแน่แค่นั้นแหละบอกตรง
เลยเหรอ
แน่นอนครับโหมดคลาสสิกไปเลยชัวร์
อย่ามั่นใจตัวเองเกินไปเลย วิฉันกดผิดอ่ะทำไมนี้มันมันออกมันนี่ออกไม่ได้ว่ะ
คลาสสิกโนหนึ่งครับตอนนี้ฉันไม่ตุยแน่
มาลองยิง ฉันจะลองยิงดูนะทำไมมันขึ้นออร่าสีแดงให้ตัวฉันเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อุ้ย มีคนหันมาทางนี้เหมือนกำลังแบบว่าใช้ใช้ Robux เพื่อฆ่าฉันเลยอ่ะ ฮ่าฮ่า
ไม่
แหม แกคิดแกจะมา
ผมช่วยชีวิตคุณนะครับขอบคุณสิ
โอ้ยขอบคุณค่ะน้าตุ๋ยสุดหล่อ
เออ เออแน่นอน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะต้องแบบช่วยช่วยกันใช่ไหมแกไม่ได้ช่วยชีวิตฉันค่ะแกเล็งฉันค่ะ แต่แค่อันดับมันทำให้ฉันน่ะรอดไงล่ะอุ้ยเฮ้ยน้าตุ๋ยมันอุ้ยน้าตุ๋ยโหน้าตุ๋ยโดนโดนเล็งค่ะ
โอ้
เฮ้ยรอดเฮ้ยน้าตุ๋ยรอดเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโหดไปปะวะโอเค
เฮ้ยผมรอด
แท็กติกของเราคือเราจะอยู่ตรงกลางก่อนนะคะเผื่อมีคนมาส่องเราเราจะได้รู้แล้วเราค่อยขยับตัวอุ้ยน้าตุ๋ยแกเล็งฉันนี่
ไม่ใช่ครับ
ดีนะมันปาดไหล่ฉันไปนิดหนึ่ง อ้าว มันดูยังไงอ่ะเอาดูตรงนี้ใช่ไหม
คุณไม่เพียผมดีครับ
ตุ๋ยสู้สู้ตุ๋ยตายแน่ไอ้ตุ๋ยตายแน่ไอ้ตุ๋ยตายแน่ตายแน่ไอ้ตุ๋ยตุ๋ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god
ก็คนมันเก่งเกิดเชิดเกิดเชิดมาดิ
โอ้ my god น้าตุ๋ยใช้โร
ผมโดนไหมผมโดนไหม
น้าตุ๋ยน้าตุ๋ยเออไม่ไม่โดนไม่โดนตุ๋ยโดนโดนเหยียบซ้ายเออ เออไปกอบโดน เออแหละแหละนั่นแหละอุ้ยมามา
มา
มา
มาดิต่อยผู้หญิงนี่ขนาดโอ้ยไม่ใช่ <laughs> มาดิมาดิอีหนู
ไปเลยระวังนะเอออุ้ยระวังระวังระวังอยู่ตรงกลางไว้ซูโม่อุ้ยมันแรงว่ะไอ้นี่มันไม่ใช่หญิงแท้มันหญิงเทียม
มาดิ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังเราต้องโยกด้วยสิโยกด้วย
ผู้หญิงหรือเปล่าวะเนี่ย ปัดอุ้ย
โยกด้วยสิ เออ โอ้
อุ้ย
ย ทำไมแกไม่โยกเลยวะฮัลโหลเชิงยังไม่ได้นะเชิงเชิงไม่ได้นะเมื่อกี้อ้าวแต่เมื่อกี้ยายสองช่วยชีวิตน้าตุ๋ยนะคะพูดได้นะคะมันมันมันสามารถบอกเพื่อนได้นะเอาจริงปะมันบอกได้นะแบบให้หยบซ้ายหยบขวาเลยแบบเนี้ย
ผมไม่เป็นมวยครับ ใช่มันบอกเพื่อนได้
เออเชียร์มวยเวอร์
จะลองเล่นเลดกับบูไหมครับมันคืออะไรลองเล่นไหม
ลองเป็นทีมป้าที่คือน่าจะเป็นทีมแน่เลย
เออเออเราอยู่คนละทีมจริงด้วย
ฉันอยู่สีฟ้าเออ my god
ผมอยู่สีแดง
ทุกคนเราต้องพยายามกระจายความเสี่ยงทุกคนแล้วแกจะเล็งฉันเพื่อเฮ้ยเฮ้ยฉันโดนยิง มันมีคนจะยิงฉัน โอ๊ยมันเหมือนว่ามันจะมีคนแบบว่าปองร้ายพวกเรานะสิโถ่เอ้ยไอ้พวกบ้ามาเชียร์เชียร์เพื่อนก่อนเชียร์เพื่อนก่อนไม่รู้เลยใครใครใครบ้างนะไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยเหลืออีกไม่กี่คนเดี๋ยวสิ
มันเก่งอยู่นะครับเนี่ย
เฮ้ยทีมไหนจะชนะวะ จะรอดปะอ่ะดูซิใครจะชนะ
ผมว่าทีมผมชนะแน่นอนสีแดงสีฟ้าของคุณอะ
ทีมสีน้ำเงินชนะอยู่แล้วค่ะแต่ว่าทีมสีน้ำเงินมีใครบ้างนะ
ไม่
เอออะไรวะ
<laughs> Red team
ไอ้บ้าเอ้ยไปอีกสักรอบไหมล่ะ
red team จ้า มาอีกสักรอบ
โอเคหวังว่าเราจะได้อยู่ทีมเดียวกันนะคะน้าตุ๋ย
สาธุมาเฮ้ยไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันอีกเรื่องวาสนาเรา
ไอ้บ้าเอ้ย
ตรงไหนวะ
ชิบหายละ
ตรงกลางไม่น่าจะปลอดภัยนะ
หุยฉันรอดพ้นได้ยังไง
ฉันก็รอดจ้ะหรือเปล่า
อุ้ยมีคนตุยแล้วถึงสองคน
ชิปละ
โอเคอุ้ยอือฮ่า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 อ้าวงั้นน้าตุ๋ยต้องเชียร์ในสองใช่ไหม
โอเคครับเยสองสู้ๆนะครับผมทีมสีแดงสู้ๆนะ
มีคนกำลังส่องฉันค่ะ
แน่นอนครับ
เฮ้ยฉันเร็วกว่าจ้ะ หุยไม่นะใครเป็นใครบ้างวะไม่รู้โอเค เฮ้ยอืม ฉันต้องใช้แล้วสินะฉันต้องใช้แล้วสินะมา เออ
สู้ๆครับ โอ้โหคนนี้โดน
ฉันต้องใส่แล้ว
สองกระบอกจ่อเลย
ขนาดขนาดขนาดเปิดใช้พลังแล้วยังแบบว่า มีโอกาสตายสูงเลยอะแกเปิดเผยทุกคน ฉันต้องเข้าไปต่อยมวยให้ได้ เฮ้ยมันโหดไปปะเจ๊ เดี๋ยวฉันอยู่ฝั่งซ้ายดีกว่าปุ๊บอยู่ฝั่งขวายาก
ตรงนั้นแหละ
เออมันมีคนนึงหมุนตลอดเวลาเลยอะ
รอดเปล่าวะ
เฮ้ยโหหิน
ทีมคุณเหลือกี่คนครับทีมแดงคุณอะ
หินมากเลยอะมาฉันใช้สนามพลังได้ไหม
ทีมเหลือกี่คน
สนามพลังคืออะไรอะฉันไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่กี่คนน่ะดูไม่ดูไม่ออกอะ
ก็คนที่คุณเห็นไงมันเห็นกี่คนล่ะ
ฮะ ทำไมฉันเห็นทำไมฉันเห็นเพื่อนคนนึงด้วยวะ
ไม่มีแล้วเหรอ
เฮ้ยแกฉันโดนบ้าอุ้ยแต่ฉันมีสนามพลังอยู่
อุ้ยคืออะไรครับยัยสองโกง
โกงอะไรคะเขาเรียกว่าป้องกันตัวเองอย่ะยังไงสีแดงก็ชนะอยู่แล้วล่ะฉันว่านะ เมื่อกี้ฉันตายแล้วฉันโดนสนามพลังป้องกันอยู่เมื่อกี้โอเค เออมาดูซิ
ทีดี อะไรอ่ะมันโชคช่วยเกินไม่ยัยสองอ่ะยัยสองจะโชคดีไปไหนอ่ะ
วีมันรอดพ้นไปได้ยังไงอ่ะทุกคน
มันเป็นทีมคุณไม่ใช่เหรอ ของคุณมันขึ้นเป็นไฮไลท์มั้ยทีมคุณอ่ะ
<laughs> กูใช้ Robux อย่างเดียวเลยตอนนี้ ใช้ Robux อย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้บอกเลย Robux เรามีเป็นร้อยกลัวอะไรวะใช่ปะ
เฮ้ยทำไมตอนนี้คุณเหมือนทรงรู้ดีจังเลยครับ
หืมอะไรคะเปล่านะคะแต่ว่าแต่ใครทีมเราบ้างมากูเริ่มงงแล้ว
มันจะเป็นไฮไลท์สีของคุณเองอ่ะ
จริงเหรอ
หรือว่าไม่มีหรือว่าตายหมดละ
<laughs> กูเปิดกูเปิดไปโลกูใช้ Robux รวมมาก
เฮ้ยมีคนใช้ Robux ว่ะ
<laughs>
เฮ้ยมันใช้กันหมดทุกคนเลยนี่หว่า
ใช่หรอ
เออ <laughs> จริงด้วย
ขอให้โดนเถอะวะอีหญิงโดนสิวะ
อ้าว
<laughs> อ้าว นี่ฉันอยู่คนละทีมกับแกเหรอเนี่ยโอ้ my god
เอาดิ
คราวนี้ฉันจะไม่ยอมแพ้คุณแม่
เอาดิ เอาดิ
นู่นค่ะ
เป็นการ rematch fight นี้นะครับผมมาแล้วครับผมหมัดฮุก
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยโดนนะอย่างนี้โดนนะ
เฮ้ยว้าวอีกแล้ว
มันเป็นมวยกว่าเว้ย
มันเป็นมวยกว่าเราอะดิ Robux ที่เสียไปแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนถือว่าเราก็เอาชีวิตรอดได้มาถึงรอบสุดท้ายก็เก่งแล้วนะฮะ
ลองสกินไหมหรือยังไงทีมคุณแดงหรือ
ขนาดใช้ Robux ยังไม่รอดเลยเธอ จบแล้วนะคะสำหรับ map Blind Shot นะคะเป็นยังไงบ้างคะน้องๆสนุกกันไหมคะถ้าชอบนะคะไปลองเล่นกันดูนะตอนนี้เนี่ย map เนี้ยกำลังเริ่มที่จะ mass เลยนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับยายสองด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย